สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูเชอรี่แล้วนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ เรายังอยู่กับหน่วยที่สี่ค่ะ แอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู มาตรฐานกันก่อนเลยค่ะ มาตรฐานว สี่จุดสอง ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงนะคะ อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และการสื่อสารในการเรียนรู้ค่ะ การทำงาน การแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รู้เท่าทันและมีจริยธรรมค่ะ ตัวชี้วัดค่ะ ว สี่จุดสอง ม สามทับหนึ่ง ค่ะ พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีการบูรณาการนะคะ กับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ บอกขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันได้นั่นเองค่ะ อย่างที่คุณครูพูดจุดประสงค์ไปเลย วันนี้เนื้อเรื่องที่เราจะเรียนก็คือขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เรามีการนำแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่พัฒนาขึ้นนะคะ ไปใช้ในกระบวนการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรหรือไป ในหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ หรือแม้กระทั่งนำไปใช้ร่วมกับชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ โดยรูปแบบความต้องการในการใช้งานของแอปพลิเคชันก็จะมีมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ Mobile Application นะคะ ที่เราใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ Web Application นะคะ Desktop Application เกม หรือว่า เอ่อ Internet of Things นะคะ รวมถึงการใช้งานนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความจริง เอ่อ ความจริงเสริมนะคะ เอ อาร์ หรือจะเป็นเทคโนโลยีความจริงเสมือนค่ะ วี อาร์ เพราะฉะนั้นการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราควรจะเรียนรู้โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ จะประกอบไปด้วย เจ็ด ขั้นตอนหลักๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือกำหนดปัญหาค่ะ สอง ก็คือศึกษาความเป็นไปได้ สาม วิเคราะห์ความต้องการของแอปพลิเคชันนะคะ สี่ ออกแบบแอปพลิเคชันค่ะ ห้า พัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ หก ทดสอบนะคะ และ เจ็ด จัดทำเอกสารค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ทีละขั้นตอนกันเลยจ้า เริ่มต้นจากขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกคือการกำหนดปัญหาค่ะ การกำหนดปัญหานะคะ เป็นขั้นตอนการกำหนดขอบเขตของปัญหาค่ะ สาเหตุของปัญหาจากการที่เราดำเนินงานในปัจจุบันนะคะ ความเป็นไปได้ของการสร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา การกำหนดความต้องการระหว่างผู้พัฒนากับผู้ใช้งานนะคะ โดยข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มันก็จะได้มาจากการที่เราสัมภาษณ์จากการที่เราเนี่ยรวบรวมข้อมูลการดำเนินงานต่างๆ เพื่อทำเป็นการสรุปเป็นข้อกำหนดที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ในขั้นตอนนี้หากถ้าเกิดว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีขนาดใหญ่อะค่ะ มีฟังก์ชันการทำ เอ่อ ฟังก์ชันการทำงานที่มันมากแล้วก็ซับซ้อนเนี่ย เราอาจจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าขั้นตอนการศึกษาความเป็นไปได้ก็ได้นะคะ ซึ่ง ขั้นตอนการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยเราจะต้องกำหนดปัญหานะคะ ซึ่งเราจะสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือ รับรู้สภาพของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานก่อนนะคะ สองค่ะ สรุปหาสาเหตุของปัญหาและสรุปผลเพื่อพิจารณาค่ะ สามค่ะ ศึกษาความเป็นไปได้ในมุมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนเรื่องของทรัพยากรนะคะ สี่ค่ะ รวบรวมความต้องการจากผู้ที่ใช้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปรวบรวมเอกสารนะคะ ไปสัมภาษณ์ การสังเกตหรือการใช้แบบสอบถามนั่นเองค่ะ และห้าค่ะ สรุปความต้องการและข้อกำหนดของผู้พัฒนานะคะ และผู้ให้ทำการพัฒนาแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ผ่านไปแล้วเรามาดูขั้นตอนที่สองกันบ้างดีกว่า ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้เราศึกษาความเป็นไปได้ค่ะ การศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยเราต้องศึกษาอะไรบ้าง เราต้องศึกษาว่าแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยจะบรรลุสำเร็จได้หรือไม่นะคะ โดยการศึกษาความเป็นไปได้นะคะ หนึ่งเลยกำหนดว่าปัญหามันคืออะไรและตัดสินใจว่าเราจะพัฒนาแอปพลิเคชันนั้นต่อไปไหมนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างแอปมาแอปหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมาคิดก่อนใช่ไหมว่า เอ้ย เราเจอปัญหาแบบนี้เราจะสร้างแอปนี้มาเพื่อสนองปัญหานี้อย่างนี้นะคะ เราต้องมองก่อนว่ามันเป็นไปได้ไหมนะคะ สอง มีความเป็นไปได้ในการพัฒนาทางเทคนิคหรือไม่นะคะ พัฒนาต่อได้ไหมอย่างนี้นะคะ สามค่ะ มีความเป็นไปได้ทางบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา ว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมไหม มีความรู้ไหม มีเวลาไหมนะคะ ก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันสักแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ และข้อสี่ค่ะ มีความเป็นไปได้ในทางเศรษฐศาสตร์หรือไม่นะคะ พูดถึงเศรษฐศาสตร์ก็เป็นเรื่องของเงินนั่นแหละ เราก็ต้องมาดูว่า เฮ้ย เงินลงทุนเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ในการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ย มันมีเพียงพอไหม มันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะน้อยแค่ไหนนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่สามกันต่อเลยจ้า ขั้นตอนที่สามคือการวิเคราะห์ความต้องการของแอปพลิเคชันนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างแอปพลิเคชันมาสักอันเนี่ย เราก็ต้องศึกษาก่อนว่า มันมีความต้องการไหมที่จะใช้แอปเนี้ย เราจะสร้างไปเนี่ยแล้วมันไม่มีคนใช้เนี่ย เราจะสร้างให้มันเสียเงินทำไมถูกต้องไหมคะ เราก็มาวิเคราะห์ก่อนว่าแอปพลิเคชันเนี้ยที่เราจะพัฒนาขึ้นเนี่ย มันมีความต้องการมากน้อยแค่ไหนนะคะ เช่น หนึ่งนะคะ ศึกษาการทำงานเดิมว่าทำงานอย่างไรในกรณีที่เราพัฒนาแอปพลิเคชัน อาทิเช่นเหมือนกับว่าเป็นเกมอะค่ะ นึกถึงเกม เกมอะไรดีนะ เกมที่เราอย่างเกมเศรษฐีอะ เกมเศรษฐีอะมันบูมขึ้นมาช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ มันดังมากเลย เกมเศรษฐีมันก็จะมีหลายด่านใช่ไหมคะ หลายฉาก ถ้าเราทำเนี่ยช่วงเนี้ยบูมมาก แล้วพอมาถึงจุดอิ่มตัวค่ะ จุดหนึ่งที่มันอิ่มตัวแล้ว มันก็คนก็ไม่นิยมเล่นแล้ว แต่ถ้าเราจะพัฒนาต่อ เราจะเพิ่มฉากเข้าไปใหม่ เราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปใหม่ เราก็ต้องมานั่งศึกษาแล้วว่าเฮ้ย มันจะมันจะยังบูมเหมือนเดิมไหม เพราะว่ากระแสมันมันซอฟต์ลงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมานั่งคิดถึงจุดที่แบบว่าคุ้มทุนอะไรพวกนี้นะคะ ว่ามัน เฮ้ย การทำงานเดิมเป็นยังไงนะคะ เราจะพัฒนาต่อดีไหมนะคะ ข้อสองก็คือกำหนดความต้องการของแอปพลิเคชันนะคะ ข้อสามค่ะ วิเคราะห์และออกแบบนะคะ โดยการศึกษาเอกสารที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ศึกษากระบวนการทำงานเดิมนะคะ เพื่อให้เข้าใจขั้นตอนในการทำงาน ข้อที่สี่ค่ะ เขียนแผนภาพการทำงานของกระบวนการทำงานเดิมนะคะ และกระบวนการทำงานใหม่ ที่มีการนำแอปพลิเคชันเข้าไปใช้งาน ข้อที่ห้าก็คือสร้างข้อมูลส่วนตัวของแอปพลิเคชันนั่นเอง นะคะ ต่อไปดูต่อต่อไปค่ะ ไปดูขั้นตอนที่สี่กันบ้าง ขั้นตอนที่สี่เนี่ยเป็นการออกแบบแอปพลิเคชันค่ะ การออกแบบแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นการออกแบบการทำงานนะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างแอปพลิเคชัน และส่วนที่ใช้ติดต่อกับผู้ใช้งานค่ะ โดยจะต้องออกแบบให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายที่สุดนะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ต้องไม่ซับซ้อนด้วย โดยการออกแบบแอปพลิเคชันนะคะ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยเราต้องออกแบบโครงสร้างการทำงานของแอปพลิเคชันก่อนนะคะ พอเราได้โครงสร้างการทำงานปุ๊บ เราก็ไปทำข้อสองต่อ โครงสร้างออกแบบโครงสร้างของข้อมูลที่ใช้ในการ สร้างแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อสามค่ะ ออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้งานนะคะ และข้อสี่ก็คือออกแบบรายงานนั่นเองจ้า หลังจากที่เราออกแบบเสร็จแล้วเราไปทำขั้นตอนที่ห้ากันเลยค่ะ ออกแบบแล้วทำยังไงคะ ขั้นตอนที่ห้าก็ลงมือเขียนโปรแกรมเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ พัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ ก็คือการลงมือทำนี่แหละ ลงมือเขียนโปรแกรมคำสั่งที่จะใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆที่รองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษา Python นะคะ ภาษา C ภาษา Java เป็นต้นนะคะ โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็คือเขียนชุดคำสั่งโปรแกรมขึ้นมาค่ะ ก็คือเขียนคำสั่งโปรแกรมนั่นแหละ เขียน เขียน เขาเรียกว่าอะไร เขียนโค้ดขึ้นมานะคะ เขียนชุดคำสั่งขึ้นมา ข้อสองก็มา compile ชุดคำสั่งค่ะว่า เอ้ย มันผ่านไหม มัน error หรือเปล่านะคะ แล้วข้อสามเราก็มาทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชันกันค่ะ หลังจากเราเขียนแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ ข้อห้า เขียนแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อขั้นตอนที่หก ขั้นตอนที่หกเราก็ต้องมาทดสอบค่ะ ทดสอบแอปพลิเคชัน เป็นการทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น สอง ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือ ทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชันโดยผู้ทดสอบระบบก่อน ก็คือคนเขียนนี่แหละเป็นคนทดสอบก่อนนะคะว่าการทำงานแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันถูกต้องไหม มันเป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้งานหรือไม่นะคะ ถ้าเราพบข้อผิดพลาด เราก็ทำการแก้ไขให้ถูกต้องซะ หลังจากผู้เขียนทำการทดสอบเสร็จแล้ว ข้อสองค่ะ เราให้ผู้ใช้งานจริงเป็นคนทดสอบบ้าง เราก็ลองให้ผู้ใช้งานจริงทดสอบสิ คนที่ไม่ใช่คนเขียนโปรแกรมอะค่ะ ลองทดสอบว่า เฮ้ย โอเคไหม ลองเล่นซิ มีข้อผิดพลาดตรงไหน ถ้ามีเจอจุด เอ่อ จุดบกพร่อง เจอจุดที่มันผิดพลาดเนี่ย ก็ส่งกลับไปให้นักพัฒนาเนี่ยเขาทำการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองค่ะ หลังจากเราทดสอบแก้ไขจนโปรแกรมเราเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือจัดทำเอกสารนั่นเองค่ะ เป็นการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานแอปพลิเคชันนั้นๆนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำด้วยกัน สอง คู่มือค่ะ คู่มือแรกก็คือจัดทำคู่มือการติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะ เป็นคู่มือการติดตั้งนะคะ และข้อสองก็คือจัดทำคู่มือการใช้งานแอปพลิเคชันนั่นเอง เรียกง่ายๆว่าทำสองคู่มือ หนึ่งคือคู่มือติดตั้ง สองคือคู่มือใช้งานนั่นเองนะคะ เรียบร้อย เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ง่ายๆเลย เด็กๆจำได้ไหมคะว่า เจ็ด ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันในวันนี้ดีกว่า หลังจากที่เราเรียนจบขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัด Exercise หน้าที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ เขียนลงไปใส่ในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลย แล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครูในกลุ่ม Facebook นะคะ ข้อที่ห้า อ่า หน้าที่ ห้าสิบแปด ข้อที่ สาม เขาให้เราอธิบายขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนั่นเอง ที่คุณครูพูดไป เจ็ด ขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ ให้เด็กๆสรุปมาส่งเลยว่า เจ็ด ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย